ตอนนี้นะครับเราก็กำลังรื้อแผ่นตัวกระเบื้องออกนะครับ หรือทำไมนะครับไม่ใช่ว่ากระเบื้องที่เราปูไปนะครับเกิดร่อนหรือเกิดเสียหายนะครับมันไม่ใช่นะครับ อ่าที่เรารื้อออกก็เพราะว่า อ่าแต่ก่อนนะครับ กระจกที่บ้านนี้เขายังไม่ได้ใส่นะครับแล้วเขาก็เอาเศษกระเบื้องแผ่นใหญ่นะครับไป ไปวางทับกับกระดาษนะครับ แล้วลมมาแรงๆนะครับกระดาษปลิวแล้วก็พา พัดกระเบื้องลงมานะครับ กระเด็นลงมาแล้วมากระแทกกับตัวกระเบื้องพื้นด้านล่างเป็นรูนะครับ ไม่ถึงกับร้าวหรือแตกนะครับแต่เป็นรูนะครับ ก็เลยต้องเปลี่ยนนะครับสองแผ่น ความแข็งแรงเขาจะขนาดไหนนะครับตัวปูนขุยหนูเดี๋ยวมาดูตัวปูนขุยหนูก่อนนะครับ อันนี้เราได้สกัดตัวกระเบื้องออกแล้วนะครับแล้วก็แยกตัว เศษตัวปูนที่ยังค้างอยู่นะครับ นี่จะเป็นตัวพื้นเก่านะครับ พื้นคอนกรีตเก่า แยกกว่าจะออกนะครับปูนขุยหนูเพราะเขาติดกับตัวคอนกรีตไปเลยนะครับเพราะขั้นตอนตอน การปูนะครับผมจะใช้เป็นตัวน้ำปูน ข้นๆนะครับน้ำปูนกาว ราดลงไปก่อนนะครับก่อนที่เราจะใช้ตัวปูนขุยหนู ลงไปอีกทีนะครับ เพราะว่าตัวน้ำปูนกาวนะครับเขาจะเป็นตัวประสานตัวปูนคอนกรีตนะครับกับตัวปูนขุยหนูให้เขาได้ยึดติดกันได้แน่นขึ้นนะครับ ผมก็เลยมีโอกาสนะครับได้ ทำคลิปให้ทุกท่านได้ดูนะครับว่า เขาติดแน่นกัน แบบไหนแน่นหนาไหม แบบนี้นะครับอันนี้นั่งน้องเขานั่งสกัดก็นานแล้วนะครับ ตัวปูนขุยหนูนี้ติดกับตัวคอนกรีตไปเลยนะครับ แต่ถ้ามันออกไม่หมดเรา แยกยังไงก็ออกไม่หมดเราก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่า มันมีความหนาอยู่แล้วเราปูได้แต่ก่อนที่เราจะปูเราก็ต้องราด น้ำปูนกาวลงไปเหมือนเดิมนะครับ เพื่อเป็นตัวประสานนะครับแล้วก็ค่อย วางตัวปูนขุยหนูลงไปนะครับ แล้วตัวแผ่นหลังกระเบื้องเราก็ทาปูนกาวอีกทีนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูการเอากระเบื้องออกนะครับ ผมจะ เจาะนะครับ เจาะตัวกระเบื้องที่เราจะเอาออกให้เสียไปเลยนะครับ เราจะเจาะให้ห่างจากตัวแนวที่เขาต่อกันนะครับ ออกมาสักหนึ่งเซนนะครับ หรือสิบมิล เพื่อป้องกันเขากระแทกกับตัวแผ่นต่อไปนะครับ แล้วเราก็จะสกัดตัวด้านในออกให้หมดเลย นะครับ ผมก็จะเจาะทุกมุมเลยนะครับ เอาออก เอาเราจะเอาตัวมุมออกก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยสกัดตัวด้านในออก เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเขาจะแข็งแรงขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเคาะให้ทุกท่านดูก่อนนะครับ ว่าเสียงเขาแน่นขนาดไหนนะครับ โดยค้อนปอนเนี่ยค้อนเหล็ก เห็นไหม ค้อนเขายังเด้งเลยนะครับ ไม่มีเสียงร่อนเลยนะครับ คือยังดีอยู่นะครับ เพียงแค่ว่า มันเกิด เนี่ยนะครับ เป็นรูเล็กๆนะครับ เพราะว่าเป็นบ้านใหม่ของเขานะครับ เขาก็เลยต้องเอาออกเพื่อเปลี่ยนเป็นแผ่นที่ดีนะครับ เล็กๆก็ต้องเอาออกนะครับ บ้านใหม่ แต่ตอนแรกเราต้องเอาตัวมุมออกก่อนนะครับ เคาะให้เขาได้ร่อนก่อนนะครับ ในเมื่อเราเอาตัวมุมฉากออกทั้งหมดแล้วนะครับ ต่อไปนะครับผมก็จะสกัดตัว ฝั่งนี้นะครับ ให้เอาตัวด้านในออกนะครับ ถ้าเขาจะแตกไม่ออกเป็นแผ่น แตกก็คือต้องแตกครับ เราต้องเสียไปเลยนะครับ ขนาดตัดเป็นแผ่นเล็กแล้วยังไม่ออกนะครับ สกัดยังต้องแตกเป็นชิ้นๆนะครับ มันไม่ออกเป็นแผ่นนะครับ แน่นมาก ออกแบบติดกระเบื้องออกมาเลยนะครับ ปูน ออกเป็นชิ้นเป็นชิ้นเลยนะครับ โอ้โห ไม่มีชิ้นดี อันนี้ใช้เป็นปูนกาวจระเข้นะครับ จระเข้แน่นอนครับ จริงๆ เอาออกหมดแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะเป็น เอาตัวเล็กๆอยู่ตรงแนวนะครับ หนึ่งเซนนะครับ เอาออก ต้องค่อยๆระวังนะครับ ค่อยๆทำค่อยๆคิดนะครับ เพื่อไม่ให้เขา ไปถูกแผ่นอื่นได้นะครับเดี๋ยวลาม งานรื้อมันไม่ใช่เป็นงานง่ายนะครับ งานรื้อ ถ้ารื้อหมดทั้งบ้านโอเคครับ แต่ถ้ารื้อแบบแค่แผ่นสองแผ่นเราต้องพยายามป้องกันดีๆครับ ราคาอาจจะสูงนะครับ การรื้อนี้ผมรื้อให้ฟรี แต่ต้นเหตุต้องมาจากการที่เราทำไม่ดีนะครับ ช่างทำไม่ดี เกิดจากที่ช่างปูไม่ดีนะครับ เราถึงจะ แก้ไขให้ฟรีนะครับ แต่ถ้าเกิด เหตุการณ์แบบไม่ใช่อย่างที่ ไม่ได้เกี่ยวกับของเราเลยอย่างนี้นะครับ เราจำเป็นต้องคิดค่าแรงนะครับ ค่าแรงก็อาจจะแพงนะครับ คิดเป็นต่อแผ่นนะครับ เพราะว่าจะใช้เวลาหน่อย แล้วก็ ความปลอดภัยต้องเราต้องระวังนะครับ บางทีไปโดนแผ่นอื่น เราอาจจะ กระเบื้องเข้ามาจำกัดอย่างเงี้ยครับ เราต้องไป เสียซื้อกระเบื้องให้เขาอีกนะครับ อย่างเช่นบ้านหลังนี้ครับรื้อสองแผ่น เขาก็ซื้อมาสองแผ่น อย่างนี้ต้อง ยิ่งระวังให้ดีเลยนะครับ รื้อออกเรียบร้อยครับผม ต่อไปก็จะทำการสกัดปูนนะครับ ตัว ปูนขุยหนูออก แล้วก็จะได้ทำการ ปูขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวผม แนะนำอีกทีนะครับว่าขั้นตอนการปู ปูนขุยหนูสูตรของช่างชัยนี้มีแบบไหนบ้างนะครับ ขั้นตอนที่ผมปูนะครับ ไอ้ตัวนี้เราสกัดออกไม่หมดไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเขาได้ติดกับตัวคอนกรีตเก่าอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราปูแล้วก็ ก่อนเราปูนะครับ เราจะเอาน้ำพรมให้เขาแบบชุ่มก่อนนะครับ แล้วก็ น้ำปูน ข้นๆนะครับ เป็นน้ำปูนกาวนะครับ แล้วก็ราดลงไป ราดลงไปเสร็จแล้วแล้วก็นำปูนขุยหนูมา ใส่นะครับ มาวางแล้วก็เขี่ยให้ได้ แล้วก็ ตัวแผ่นหลังกระเบื้องเราจะทา ตัวปูนกาวอีกทีนะครับ ตัวแผ่นหลังกระเบื้อง และก่อนที่เราจะวางใส่ตัวปูนขุยหนูนะครับ เราจะใช้น้ำพรมไปที่ตัวปูนขุยหนูอีกทีนะครับ ให้เขาได้มีความชื้นความนิ่มขึ้น แล้วเราก็ค่อยปูกระเบื้องลงไปนะครับ เคาะให้ได้ระดับ สูตรของช่างชัยก็มีอยู่เท่านี้ครับ และความแข็งแรงก็ทุกท่านก็เห็นแล้วนะครับว่าผมทำให้ดู ฝากไว้ครับทุกท่านครับ